สวัสดีครับ ผมนายเหนือเมฆสีขาเลขที่ 9 ครับ
สวัสดีครับ ผมนายนภดลพุ่มมาดีเลขที่2ครับ
ครับ ผมเด็กชายศิวัฒน์เจริญชัยเลขที่ 7 ครับ ตึงตึงตึง
insert นะจ๊ะ insert
ตึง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 
insert จ้า
ครับวัตถุดิบที่มีนะครับเอ้ยวัตถุดิบที่ใช้นะครับ ก็มีหม้อต้มของพี่อ้อ แล้วก็กระหล่ำขาว แล้วก็ไข่ อันนี้แหละแล้วก็หมูสับ แล้วก็คนอร์ครับ แล้วก็จานช้อนส้อม แล้วก็วุ้นเส้นครับ ไปทำกันเลยครับ
ขั้นตอนที่ 1นะครับเราจะทำการใส่น้ำ
ใส่แค่ไหน
ไม่รู้ใส่ไปเลยครับ ประมาณ 50 ml ครับ
ส่วนขั้นตอนที่ 2ครับเราจะทำการใส่คนอ
ยังไม่เปิดแก๊ส
เอานะงั้นรอก็รอ วับส่วนขั้นตอนที่2นะครับเราจะทำการใส่คนอลงไป
ใส่เลย
ใส่เลยใส่
ใส่เลย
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 เฮ้ยมันจะผง เฮ้ยแล้วก็รอคนอละลายนะครับ ก็ถูกแล้วไฟมันจะดูดได้
ไปกันต่อนี่นะครับ
วิธีต่อไปนะครับก็ปั้นหมูให้เป็นกลมๆนะครับ นี่นะครับก็คือเจาะรูถุง เจาะถุงรู
พอได้แล้ว
ครับ แล้วก็แบบปั้นอย่างนี้นะครับ
มันใช่เหรอคุณ
ถ้ามันใหญ่เกินไปนะครับ ก็สามารถแบ่งครึ่งอย่างนี้ครับ เพราะว่าเรากินเองนะครับ เราไม่ได้ให้ใครกิน อย่างนี้ครับ แล้วก็เป็นก้อนๆสองก้อนอย่างนี้นะครับ ไปดูตอนเราทำเสร็จแล้วนะครับ
เอานะ 1 2 3
วิธีต่อไปนะครับ ใส่หมูที่ ทำไว้นะครับ
เฮ้
มึงไม่เทไว้
คุณแล้วมึงเตะกล้องขึ้นนะคุณมึงเตะกล้องขึ้นอ่ะ
ว้าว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 ใจเย็น ถ้าดินมันฟุ้งใส่เนี่ย นะครับ วิธีต่อไปนะครับ ก็เราก็หั่นเต้าหู้นะครับ
มาหั่นเต้าหู้ครับ นี่ครับหั่นเสร็จแล้ว
หั่นเสร็จแล้วเราก็เอาใส่เลยนะครับ
เว้ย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 
เว้ยไอ้คุณ
อยู่ในปาร์ตี้ก็เดินกับเวอร์เยอะเธอสวยเซ็กซี่เดินกับเวอร์เยอะผู้เยอะเยอะเลยกับเวอร์เยอะเว้ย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 ต่อไปใส่วุ้นเส้น
ใส่
วุ้นเส้น โอ้ ปืด
ไอ้หนุ่ยทำไมมันทำรกอย่างนี้ ทำไมมันน่าไม่น่ากินเลย เราไม่มีทิชชู่เลย
เรา
มาดูผมต่อดีกว่าอย่าไปดูพวกนั้นยาว ต่อไปนะครับเราทำการหั่นผัก เราจะหั่นหัวผักกาดออก โอ้โห ไอ้หนุ่ยมึงล้างเหรอเนี่ย
สัก3-4 อัน
ไม่หั่นตรงขาวๆออก ตอนนั้นมันขม
นั่นแหละมึงก็วางไว้ที่
ตรงนั้นมันขมมาอมดีกว่า
เอามาถ่ายอยู่
ไม่ใครตัด
ตัด
ตัดออกนะ
ทำไมเหนือทำไมมึงตัดแค่นั้นเหรอมึงตัดถึงนี่เลยอ่ะไอ้เหี้ย
ทำไมทุกคนต้องว่าผมด้วย
มันไม่ทันแล้วเนี่ยมึงจะหั่นทำไม
มึงเห็นของไอ้มึงไหม แต่มึงก็แหละ
ไอ้คุณ
อะไร
ไม่เราไม่ต้องอันนี้ไงตัดออกตัดออก
อย่าไปซีเรียส
อย่าไปโกงอย่าไปเยี่ยไอ้คน ไอ้เหี้ยควยเหี้ยอะไรเนี่ยคนนรกไอ้สัตว์
ไม่ล้างก่อนวะ
ล้างแล้ว เออเว้ยงั้นน่ากินป่ะ
ไม่ทันเลย
มาเหนือมึงเตรียมเอาลงมาอุ้ยใช่มันเดี๋ยวมันก็ยุบ ใจดีนะ
ถ่ายยาวๆเลยเออ
มึงไม่คัดก่อนวะไอ้เหี้ย
เออไม่เป็นไรหรอกค่อยตัดเอา แล้วก็ลบเสียงออกแล้วก็ใส่เสียงเพลงเอาตอนเนี้ย
ตื้อดื้อดื้อตื้อตื้อดื้อดื้อตื้อดื้อดื้อตื้อตื้อ ตื้อดื้อดื้อตื้อตื้อดื้อดื้อตื้อดื้อดื้อ
ตื้อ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 
ต่อไปนะครับเราทำการเอาผักลงไปต้มกับหมูและวุ้นเส้นของเรานะครับ Come on นี่นะครับ แต่อะไรเนี่ย
มีที่ใส่เหรอ
ว้าวสุดยอดไปเลยนะฮะ
เป็นเหมือนท็อปปิ้งอ่ะ
ที่เป็นซุปเปอร์มาร์เก็ตใช่ไหม
โลตัส
เอามา
พอแล้ว
มันพออะไรยังไม่หมดเลยเอาทุกคน
ปิดฟ้าปิดฟ้า โอ้ยใครบอกให้ใส่วุ้นเส้นหมดวะกูอยากตบแม่งหัว
แม่งโคตรลกอ่ะไอ้เหี้ย
แล้วเราจะเอาผ้าที่ไหนมาเช็ดให้เขาเนี่ย
ก็ตื้อดื้อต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 ื้อ
ถ่ายอ่ะ
ตื้อตื้อ
ชิมนะครับ วุ้นเส้นครับ
ดูมันชิมต้มจืดดูวุ้นเส้น วุ้นจืด
อร่อยมากครับ
โอ้ยซ้ำ
โอ้
อืม
วุ้นเส้นผ่านครับ
ต่อไป
หมู
แคบหมูแคบหมีแคบ แคบ เงียบเลย
ไอ้เหนือ มันหยุดจริงเหรอ
อะไรอยู่จริง
ยูเครนรัสเซีย ไม่มันเลย เอาถ่ายอยู่เหรอ
อร่อยครับ